รู้สึกว่าอากาศที่นี่จะเย็นนะครับ
เอาตอนนี้แต่ไม่ต้องใส่กันนะ
เย็นทำไมเหงื่อแตกล่ะ
เอ่อหิมะหิมะหิมะบ้านเราหิมะมันเยอะตกตามทาง
<laughs> เอาหิมะ อ่า
โอ้ยเขียนบทไปตกไปนะ
นี่นะหิมะนะฮะไม่หิมะ
นะครับวันนี้ก็ มาถ่ายนะครับที่ถ้ำน้ำนะครับจังหวัด
ทำน้ำวัดทำน้ำ
วัดถ้ำน้ำราชบุรี
ราชบุรีใกล้แค่นี้เองวิวสวยมากนะครับ
อ่าราชบุรี เออผมพอดีเพื่อนเพื่อนที่นี่ผมเยอะ
อันนี้ข้างล่าง
ครับ
มาแล้วต้อนรับผมเต็มเลย
ลิงเลย
อ้วน
ดูเลยนะท่านผอท่านผู้บริหารใหญ่
นะครับก็ วันนี้ก็ เออผอ
ลงทุนถ่ายเอง
นำนำนำทีม
เออทำทีม
นำทีมมาถ่ายทำนะครับตรีเพชรโปรดักชั่นนะครับ
อืม
สุดยอดครับเรื่องนี้
ขายสุดยอด แค่ชื่อ
อืม อ่า
ไปแล้วยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ยี่สิบล้านบาทนะครับยี่สิบล้านคน
นี่นี่นี่เดี๋ยวการแต่งตัวเนี่ยผมรอรอแต่งเหมือนเขา
ถ้าถ้าชุดนี้คุณต้องดำนะดำนาหรือไปไปไปหาปลา
ครับ ครับเอานี่นักแสดงได้นี่ ได้เลยครับได้เลยครับ ได้ครับ
ไปได้ไปเลยครับไป
เขาจะมาเข้าฉากก็ได้นะครับต้องการอยู่
เป็นพระราชโอรสแห่งเมือง
มาเข้าฉากก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้โอ้ยยินดีค่ะขอบคุณ
มาช่วยกันเออเดี๋ยวมาช่วยครับครับครับเออพี่
ทำไมไม่เหมือนกันนะ
จัดไป
คนละอย่างปะ
มันไม่มีเวลาแล้ว
ไม่เสีย เอาพวกเธอถอดเดี๋ยวเขาจะใส่
ที่แม่ทัพ
ครับนี่ก็
อะไร
แต่งหน้านะครับก็ได้ฝีมือดีนะครับ
มันต้องมีอันนึงอยู่ข้างล่างอันนึงอยู่ข้างบน
ปานมาจัด
เออ
พี่ปาน
นะครับ
พี่ปาน
มาจัดเรื่องการแต่งตัว
อะไรอยู่ล่างอยู่บน
อันแถบน่าจะอยู่บน
นะครับ
อันนี้บอลเล็กเล็กกี่บอลเล็กกี่บอล
เนี่ยนะอันนี้บน อันนี้
ฉากไปฉากถ้าโดดถ้าเสื้อโดดก็ลุงปานก็บอกว่าจะให้จะอยู่กับลิงแล้ว <laughs> ไม่กลับไปตรีเพชรโปรดักชั่นแล้ว
ลืมเลย
<laughs> ลืมเลย
สี
นะครับ
สีเขียว
นาคีครับนาคีถ่ายนาคีครับ
นาทีเหรอคะอันนี้ตอนไหนคะ
ครับ ครับผมก็ยังไม่รู้นะครับแล้วแต่เขา
อ๋อเอา
เราเล่นอย่างเดียว
เอาไปแล้วก็เอาไป
ครับครับเล่นอย่างเดียวครับติดตามชมนะครับ
โอ้ยดูทุกคืนเมื่อคืนนี้ก็ดูจน พระเอกกับนางเอกไม่มาเหรอ
ไม่มาครับ นี่ผู้ร้ายอย่างเดียวครับ
วันนี้มีแต่ผู้ร้ายสิ
ครับ
ต่อให้ดีนะ
ของผม